สวัสดีค่ะ ป๊อบหนึ่งฤทัยสายรักสวัสดีพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้จะมาอวดลูกสาวลูกชายนะคะ โกลเด้นน้อยค่ะ เพิ่งคลอดเนาะค่ะเนาะ วางวันที่สองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคะ ท้องแรกค่ะ ท้องแรกน้องข้าวเจ้าท้องแรกได้แค่สองตัวนะคะ เป็นตัวผู้กับตัวเมียคู่หนึ่งพอดีค่ะ ข้าวเจ้าข้าวปั้นเนาะค่ะเนาะผสมกันนะคะ เพิ่งท้องแรกข้าวปั้นกะเพิ่งผสมเป็นครั้งแรกนะคะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ลูกสาวลูกชายนะคะ ตอนนี้เพิ่นอยู่ใต้เถียงนาน้อยค่ะ โอ้ย เบิ่งเด้อ สิเอาให้เบิ่ง อึ๊บ อ่า ดูค่ะ นี่ลูกชายนะคะ เด่นน้อย คลอดตั้งแต่วันที่สองนะคะ คลอดตั้งแต่วันที่สองค่ะ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดนะคะ <laughs> เนี่ย อันนี้ตัวผู้นะคะ อันนี้คุณแม่ตั้งชื่อให้น้องข้าวถังค่ะ ยังบ่ทันมื่นตานะคะ น้องข้าวถังนะคะ ยามกลางเว็นเอามาเลี้ยงไว้อยู่ใต้เถียงน้อยค่ะ ให้เพิ่นอยู่ในดิน นอนในดิน กลางคืนเอาเข้าไว้ในกรงนะคะ เลี้ยงอยู่ บ่ บ่ได้เอาเข้าบ้านค่ะ เลี้ยงแบบว่าเลี้ยงบ้านบ้านนะคะ เข้าไปเล่นในบ้านเป็นบางมื้อบางเวลานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกชาย ลูกชาย หน้าตุ๊ปุว่าซั่น ว้า หาว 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 หน้าสั่นๆน่ะ สีเพิ่นสิได้แม่ล่ะตัวนี้ นี่ ทักทายหน่อย น้องข้าวถัง ข้าวถังทักทายหน่อยครับ ชื่อข้าวถังครับ ดู อ้วนบ่คะ <laughs> บ่ได้ขายนะคะ บ่ได้ขายท้องแรก ออกมาแค่สองตัว <laughs> ลุ้นว่าซั่นค่ะ นึกว่าแต่แม่นสิออกมาหลายตัวนะคะ เพราะว่าแม่มัน แม่มันอ้วน ก็นึกว่าแต่มันท้องใหญ่แรงเนาะ แต่ว่าบัดได้แท้มันอ้วนนะคะ ก็เลยออกมาสองตัวขอลอ ว้า หาว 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 ตอนนี้ ตอนนี้ปล่อยแม่ไปเล่นอยู่ <laughs> เหลือแต่ลูก เลยเอาลูก ลักเอาลูกมันมาถ่ายก่อน อืม อ่า อันนี้ลูกชายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกสาวนะคะ โอ้ย อืม อันนี้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวชื่อว่าน้องข้าวถุงค่ะ ข้าวถุงข้าวถังค่ะ นี่ลูกสาว ลูกสาวน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลพอดีนะคะ น้ำหนักหน่อยกว่าตัวผู้ ตัวผู้มันกินนมดีดี แต่ผู้เพิ่นตัวเมียนี่บ่ค่อยกินปานใด ขี้คร้านกินกินแล้วก็นอน อ่ะ อันนี้น้องอะไรคะ อันนี้น้องข้าวถุงนะคะ ผู้หญิงนะคะ ลูกสาวนะคะ ข้าวถุงดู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 กล้องก่อน ข้าวถุง นี่ อันนี้สีเขาจะไม่เข้มนะคะ สีจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ เกลือกีดิน <laughs> เปื่อน นี่ เรามีสองตัวสมาชิกใหม่ของเรา ลูกของคุณแม่ข้าวเจ้ากับคุณพ่อข้าวปั้นนะคะ นี่ อันนี้ข้าวข้าวถัง อันนี้ข้าวถุง พ่อชื่อข้าวปั้น แม่ชื่อข้าวเจ้า สองตัว นาสันบ่พี่น้อง เนี่ย แม่ขอกวนหน่อยนะ <laughs> กำลังนอนอยู่ เอามากวน อืม หอม นี่ อันนี้ตัวเมีย นี่ค่ะ เอาให้คนมักหมาน้อยเบิ่ง ตอนนี้คุณแม่เข้ามาแล้วนะคะ <laughs> น้องข้าวเจ้านะคะ เขาไปอยู่หมองนอนแล้ว เนี่ย มาเบิ่งแล้วถ้าเอาลูกเพิ่นมา ให้แม่ยืมก่อน ให้แม่พาน้องมา ให้ท่านผู้ชมดูก่อน <laughs> ให้แม่พาน้องมาให้ เอฟ ซี น้องหมาดูก่อน หนูสวยไหมคะ หนูชื่อข้าวถุง หล่อไหมคะ ผมชื่อข้าวถังครับ ว้า หาวแล้ว ง่วงแล้ว แม่กวนทำไม หนูง่วงแล้ว <laughs> หนูง่วงแล้วแม่กวนหนูทำไม ขั้นเขียว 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 เลี้ยงง่ายๆ โตไวๆ เนี่ย ลูกสาวลูกชาย ลูกสาวลูกชาย ว้าว มันมีแค่สองตัวมันก็ใหญ่เร็วอยู่ค่ะ บ่มีผู้ใดแยะแย่งมันกินนม กินแค่สองตัว แต่ว่าโกลเด้นบ่รู้ว่าท้องแรกบางเจ้าที่เพิ่นเลี้ยง มันก็ออกหลายตัวเดะค่ะ แต่ว่า <laughs> อันนี้ออกแค่สองตัว ดีที่ว่าออกตัวเมียตัวหนึ่ง ตัวผู้ตัวหนึ่ง เป็นคู่หนึ่งพอดีนะคะ บางคนก็ท้อง ท้องแรกได้โทนเดะค่ะ หนูเข้าไปเบิ่งในกลุ่มเนาะ ดูในกลุ่ม กลุ่มหมาโกลเด้นนี่ล่ะ บางคนเพิ่นก็ได้ลูกโทน ตั้งแต่มื้อที่คลอดน่ะ ตอน ตอนมื้อคลอดวันที่สองน่ะ นั่งเฝ้าตั้งแต่เที่ยงคืนเดะค่ะ เพราะว่าเริ่มมีอาการตั้งแต่กลาง กลางวันเนาะค่ะเนาะ พอตอนกลางคืนของวัน วันที่สองนี่ล่ะ มันก็สิเป็นวันที่สามแล้วเนาะตอนนั้น มันก็ มันก็เริ่มแบบว่าอ้วกนะคะ มัน มันกิน มันกิน กินก็กินหลายอยู่ แต่ยามมื้อเช้าน่ะกินบ่ค่อยหลาย แล้วก็ตกแลงมานี่สิอ้อนนะคะ แม่มันตอน ตอนมื้อคลอดน่ะ สิอ้อน สิอ้อนตัวผู้แหน่ แล้วก็อ้อนแต่เรานะคะ เหมือน เหมือนสิบอกว่า เออ ใกล้คลอดแล้วนะ แต่ว่าก็เป็นเทื่อแรกนะคะที่ป๊อบเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็ปล่อยให้มี มีลูก เพราะว่ามันครบปีหนึ่ง ครบขวบหนึ่ง ขวบกว่ากว่าแล้วนะคะ ข้าวเจ้าที่ซื้อมาไว้ว่าลองเบิ่ง อยาก อยากลองผสมเบิ่ง อยาก อยากให้มันมีลูกเบิ่งนะคะ ก็เลยบัดพอท้องแรกก็บ่ทันรู้เรื่องดอกค่ะ เพราะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่ ก็ถาม สอบถามในกลุ่ม ก็ได้คำแนะนำแบบเพิ่นว่ามันท้องแค่หก หกสิบ หกสิบวัน สองเดือนจั่งซี้เนาะหมา ถ้าเกินก็จะประมาณหกสิบสามมื้อ หกสิบห้ามื้อ บ่เกินนี้ เพิ่นก็แนะนำมา ก็เลยเฝ้า เฝ้าเบิ่ง เพราะว่าข้าวเจ้ามันผ ผสมเทื่อแรกวันที่สอง สอง สองมิถุนานะคะ แล้วก็ผสมซ้ำอีกเทื่อหนึ่งวันที่สี่ ก็เลยนับนับมาเขาก็เลยบอก บางคนเพิ่นก็บอกแนะนำในกลุ่มน่ะ บางคนเพิ่นก็บอกว่า รอประมาณวันที่สองเพิ่นว่านะคะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าไม่เกินวันที่สี่ที่ห้า มันก็คลอดวันที่สองอีหลีเดะพี่น้อง ไคแต่ได้คำแนะนำจากเพิ่นนะคะ แบบวันที่สองปึ๊บมีอาการ แต่ว่าคลอดง่ายค่ะ ข้าวเจ้าคลอดง่าย พอถึงช่วงประมาณตีหนึ่งปึ๊บเนี่ย จะเริ่ม เริ่มเบ่งแล้ว น้ำ น้ำเพิ่นออกตั้งแต่เกือบเที่ยงคืนนะคะ ตอนเที่ยงคืนน้ำ น้ำ น้ำทาง น้ำคร่ำ น้ำหยังเพิ่นออก บัดทีนี้พอช่วงตีหนึ่งปึ๊บ เพิ่นเริ่มเบ่ง เบ่งสองสามเทื่อ ก็เบ่งช่วย เบ่ง เบ่งห้าเทื่อนี่ล่ะ ห้าเทื่อหกเทื่อ ก็ตัวแรกออกมานะคะ สั่นบัดนี้เจ้าของสั่น เฮ็ดบ่ถูก <laughs> ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เห็นมัน แม่มันมาแล้วนี่ เนี่ย ก็เลยเป็นคนทำคลอดหมาน้อย ออกมาได้สองตัว ตัวแรกคลอดประมาณตีหนึ่งหน่อยๆนะคะ ตัวสองคลอดประมาณตีสามครึ่ง ก็นั่งท่าว่าซั่นว่ามันสิคลอดอีกบ่สิคลอดออกอีกบ่ก็คิดว่ามันสิมีจักห้าตัวหกตัวพู้นล่ะ แต่ว่าบัดสุดท้ายก็แนวคนบ่เคยเนาะบ่พอฮอดเช้าว่าเออมันคือโดนแท้มันเหลืออีกบ่ก็เลยให้หมอโทรถามโทรหาหมอ หมอกักค่ะ หมอกักอยู่อยู่โพธิ์ศรีนี่ล่ะเลาเลารับอัลตราซาวด์วัวนะคะ แต่ว่าเลาก็สามารถอัลตราซาวด์หมาได้เลาก็มาซื่อๆนี่ล่ะมามาเช็กให้ว่ามันเหลือลูกในท้องมันบ่แล้วก็มีแต่ว่างเปล่า <laughs> สรุปได้สองตัวค่ะ นี่แหละหน้าแบบนี้แหละสองตัว ไม่มีใครแย่งกินนมหนูเลย หนูตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่อาทิตย์เดียวได้หนึ่งกิโล เบิ่งไว้โลดค่ะ ผู้ใดผู้ใดอยากได้ท้องต่อไป <laughs> ท้องต่อไปก็สิลองผสมอีกมาหาได้หลายโตนะคะ มันคือสิบ่ออกมาสองตัวอีกคือเก่าก็ออกมาสองตัวคือเก่าเซาค่ะเซา เอาแม่พันธุ์ตัวใหม่โลด นี่นะคะ เอามาอวดให้พี่น้องได้ดูกันนะคะม่วนเด้ค่ะอยู่กับหมาน้อย อืมบ่เหม็นเด้บ่ได้อาบน้ำแต่ก็บ่เหม็นเด้หมาน้อย <laughs> หอมได้เบิดมื้อเด้นี่นี่นี่ตัวเมียเขาจะมีตรงนี้นะคะ น้องข้าวถุงก็สิมีเอิ้นหยังล่ะ ตาที่สาม <laughs> ก็สิมีการขาวๆอยู่ในหน้าผากเขา นี่เขาจะสีอ่อนกว่า นี่ ส่วนน้องข้าวข้าวถังเขาจะสีเข้มนะคะ ดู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 แม่เขาจะสีสีเข้มข้าวเจ้าเนี่ยจะสีเข้มข้าวปั้นจะสีอ่อน ผสมกันออกมาเป็นเจ้าสองตัวนี้แมวแมวค่ะเอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องเอามาอวดซื่อๆดอกนะคะ เอามาอวดพี่น้องซื่อๆคนมักหมามันหามีคนอิจฉาหนึ่งฤทัยได้เลี้ยงหมาน้อยสองตัวพู้นเด้ <laughs> มีคนถามซื้อก็บ่ขายเด้อค่ะหวงคือหยังนี่นั่งเฝ้าตั้งโดนตั้งนานสองเดือน กว่ามันสิคลอดได้มาสองตัวเลยบ่ขาย <laughs> อ้ายก็บ่ให้ขายแม่ก็บ่ให้ขายพ่อก็บ่ให้ขาย สรุปเลี้ยงค่ะ เลี้ยงต่อไปสองตัวนี้ วันนี้น้องข้าวถุงข้าวถังต้องลาพี่น้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อนครับอืมบ๊ายบายก่อนนะคะ ไปแล้วนะครับแม่จะมาเอาแล้ว